ต้นฮักกกอกนะครับ ก็มีคุณหลวงมาไกลและทีมงานมามอบของกำนันให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ
หรือจำ
นี่
นะครับ คือทนายแคทนะครับ
ไอ้
ทนาย
น้ำหอมนี่นี่น้ำหอมอยู่ที่นี่
มนโอมโฮมซับอืมนะครับอ่าเดี๋ยวตั้มชนอนนะครับ
อันนี้ก็อันนี้เป็นเสื้อช่องแอปนะคะทนายแคทไทยเราเยอะอันนี้ไว้ที่ลุงพลกับป้าแตนคนละตัวค่ะ
ครับ ทีนี้เดี๋ยวต่อมานะ เป็นผลไม้นะป้าแตนลุงพล อันนี้ เอฟ ซี ช่องพี่หลวงมาไกลระบุมาเลย
ครับ
หลานสองคนละลูกว่างั้น
โอ้คนละลูก
นี่จะยังไงไม่ร้อนในเลย
สงสัยสงสัยจะหวานน้ำมนต์คนเดียว
เออเนี่ย
อันนี้ พันธุ์ลับแลทำไมลูกใหญ่ยังครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะไปซื้อกันสองคน
ภูเขาไฟครับผม
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
พันพันอะไรครับ
อ๋อ
ภูเขาไฟ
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 หมอนหมอนทองหรือพันธุ์ลับแล
ไม่รู้ว่าเขาปักป้ายอย่างนั้นน่ะ
หมอนทองหมอนทอง
ภูเขาไฟภูเขาไฟโบราณ
แล้วก็เขาเคล็ดลับเขาบอกว่าต้องหาที่นมนมเล็กนะครับ ถ้านมใหญ่เนี่ยหนังเออ เปลือกมันจะหนา ผมก็เลือกนมเล็กมาให้นะฮะ
อ๋อ ก็นมเล็ก
ครับผม
นมเล็กนมใหญ่ด้วย
เขาเรียก ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟต้องอยู่ที่จังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษอ่า
ศรีสะเกษถูกต้องครับ
ครับ อันนี้พอดีรถศรีสะเกษผ่านพอดีครับผมก็เลยโบกเลยฮะ
ของแท้ ครับ ทำทำไมต้องปลูกที่ภูเขาไฟครับ
นั่นน่ะดิ
ทุเรียนมันชอบร้อน
จะร้อน
อ่า
ถึงว่าแล้วกินแล้วร้อนในกินเยอะแล้วร้อนใน
มันมันจะเป็นหินลาวาหินลาวาที่ออกมา อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะ เรื่องจริงก็คือหินหินที่เขามันพุ่งออกมาครับ
ครับมันมีแร่ธาตุเยอะ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็มีน้อยนามาด้วยของปากช่องบ้านเราเนาะ
สุกหรือยังครับ
มันปั๊บปนปนกันไปน่ะ ผมบอกว่า
โอ้ยอย่าบีบแรงเดี๋ยว
เอาเอาไม่สุกนะครับ
ไม่ใช่นมสาวนะใจเย็น
โอ้ย นะ ดู จะแปรบอยู่
มันไม่ติดเหลืองอะติดมือ
อันนี้แล้วก็แล้วก็ เอฟ ซี ในช่องก็ก็ให้เอานำสิ่งนี้มา อันนี้เบื้องต้นผมเอามาได้แค่แปดใบ
โอ้ย
ไปรษณีย์ไทยจะมาส่งน่าจะถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้อีกยี่สิบนะครับ ก็ให้แอดมินเรานั่งนี่น้องเมย์นั่งดากด้านแล้วเนี่ย
ถูกใจเลยสิ ถูกใจเลยอ่ะ
นั่งทั้งวันนั่งหลายชั่วโมงอ่ะป้าแตนนะ
ถูกใจเลย
อันนี้
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้บริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ
อันนี้เขาบอกนะคะว่าถูกใจแอดมินมากเขาก็บอกว่าป้าซื้อให้หน่อยเขายังไม่ได้ไปซื้อเลย
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับผม
ยอดมาก
เอาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำออฟฟิศตรงนู้นให้
ได้เลยครับส่วนอันนี้อันนี้ของช่องพี่หลวงมาไกลเองนะ
ให้แอดมินนั่ง
อันนี้ก็นำมาประดับเนื่องในอะไรเนี่ยในในห้องนี้แหละในในสตูเรา
อ๋อค่ะ
ช็อปออนไลน์ของป้าแตนพี่หลวงดูดูทุกวันเนี่ย
ลุงลุงลุงเลยพี่หลวงเลย
พี่หลวงดูทุกวันนะ
อันอันนี้
ก็
นี่ก็ใส่ได้เหรอลุง
เป็นอโรมานี่ก็คือถ้า
ใส่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ของลุงเป็นสีดำค่ะ
เออ
ของลุงสีดำของป้าสีขาวนะมัน
ของป้าสีขาว
นี่
ใส่ไม่ได้มัน
อันนี้ป้าแตนได้พอดีตอนนี้อ๋อโชว์ลุงโชว์โลโก้ให้ให้ดู
ตัวเล็กไป ลุงอ่ะ อ๋อ
ทนายแคท
ทนายแคท
จากน้ำใจตั้งใจทำของคุณครับ
แคทโรเยอร์นะครับ
อืม นะครับ แล้วก็
ของลุงสีดำของลุงเป็นไซส์ L
อย่างอื่นก็ครบก็ทั่วแล้วเนาะ
เดี๋ยวพี่หลวง
แต่ไม่รู้ว่าลุงใส่ได้หรือเปล่า
อันนี้ อันนี้นะป้าแตนถ้าเกิดว่าเปิดนะครับกลิ่นมันจะเอ่อมันมันจะฟอกบรรยากาศในห้องนี้ให้ให้ให้
ฮะ อ๋อ
ป้าแตนถามย่าหนิงว่าใช้ยังไงเพราะย่าหนิงใช้มาก่อนแล้วชุดหนึ่งนะก็
สดชื่นทั้งวันเลยนะครับ อ่า มันจะ
ก็เดี๋ยวให้คำแนะนำนะ
ยังมีใช้มาก่อนแล้วโอ
ก็อันนี้
้
เดี๋ยว
ก็เป็นกลิ่นน้ำมันหอมอ่าทูเลิฟลุงพลน่าจะชอบอ่ะอันนี้หอมสดชื่น
หอม
แล้วก็กลิ่นกลิ่นดอกกุหลาบไอ้ดอกกล้วยไม้ออคิดนะก็ นำมาฝากไว้ให้ใช้
เครื่องเครื่องทำควันใช่ไหมตัวนี้
เครื่องโอโซนอโรมา
ใช่ทำหมอก ที่ลุงพลไปดูช่องพี่หลวงไลฟ์สดอ่ะควันออกข้างหลังอ่ะอันนี้แหละนะครับมันมันมันสดชื่น
ไม่ไม่ไม่ติดเหลืองแล้วครับ
ไม่ตีไม่ตี <laughs>
อันนี้อันนี้ห้ามหรือควันไฟ
ควันควันหมอกเฉยๆสวยงาม
โอ้ทำไมอธิบายติดเหลืองนะครับ
ครับอ่าแต่ข้างในเนี่ย ย่าย่าหนิงใช้เป็นอยู่เนาะเออใช่ไหมอ่า
ใช้เป็นครับใช้เครื่องนี้เคย
เดี๋ยวให้ย่านิงมา
อ่า
เสียบไฟครับเห็น
แนะนำ
ได้
แล้ว
ย่านิงใช้
เดี๋ยวย่าหนิงแนะนำ
เติม
เคยใช้
ให้
น้ำ
ก่อนนะ
เติมน้ำแล้วก็เติมอันนี้ลงไป
ใช่ครับใช่
สักสิบยี่สิบหยด
มันจะมียี่ห้อหนึ่งที่เขามาให้ผมอะ
อ่านะครับ
ตอนแรกๆที่เป็นยากันยุงอะ
อ่าใส่ใส่พวกไอสารกินกินสกัดใช่ใช่
เหมือนกันเครื่องทำควัน ครับใช่
อันนี้เป็นเป็นเครื่องใหญ่เหรอคะลุงเครื่องใหญ่นะคะเพราะว่า
ครับ
ก็ประมาณนี้
เพราะว่า เอฟ ซี ก็ อ่า
สนับสนุนมานั่นแหละ
สนับสนุนมา
ครับ ใครขับรถครับใครขับรถ
ให้พี่หลวงให้
นี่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 
พี่ค่ะ
ขับคนเดียวแล้วครับ
อันนี้ช่อง
ไม่พอดีมันมีพวงมาลัยข้างเดียวครับถ้าขับ
ไม่เปลี่ยนครับสิ
ถ้าจะขับสองคนแบบพี่หลวงมันไม่ได้ครับ
มายืนใกล้ๆมายืนใกล้
ไม่ช่วย
มันจะแบบอีกคนหนึ่งเลี้ยวซ้ายอีกคนเลี้ยวขวา
พี่หลวงช่วยเขามั่งบ่เนี่ย
ๆฮะ
มันไม่ได้ครับ
ช่วยช่วยดันช่อง
เออ
ช่วยหรือเปล่า
ลุง
แขกเข้ามา
ล่ะลุงช่วยดันหรือเปล่า
เออพี่หลวงพี่หลวงพาไปกกอกหน่อยพาไปหน่อย
อย่าอย่าบอกนะว่าเป็น
เอา
พี่หลวงมโน
ไม่ต้อง
เอาเอาเอาที่มึงสบายใจ
เออ
โอ้
ก็นะ
นี่ลุงพลที่
ไม่ไม่เคสของพี่หลวงเขา
ที่ที่ได้มาเนี่ยที่ได้มานี่เพราะเจ็ดร้อยเก้าสิบจบของลุงพล
หน้าปกหน้าปก
ครับ
วันวันที่เจ็ดอ่ะที่ลุงพลนั่งอยู่ในรถอ่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบจบนั่นแหละผมรีบซื้อเลยก็เลยได้
อ๋อ
แล้วทีนี้
มาครับ
ไม่ได้มาเลย
สั่งสั่งไปแล้ว
สุดยอดมาก
ไม่ได้มามือเปล่าตอนนี้โปรโมชั่นของร้านพี่หลวงมาไกลนะร้านพี่หลวงก็บอกว่าซื้อ ที พี เจ็ดเก้าศูนย์
โอ
สามกระปุก้
ย
แถมเบาะฟรีหนึ่งอัน
โอ้โหนี่
อ่า ตอนนี้ก็มีเอฟ
พิเศษ
ซี ประเดิมให้สี่ชุด ซึ่งเดี๋ยวก็จะรับสินค้าชำระเงินสดยังไงก็ไม่รู้
แต่เขาไม่นั่งค่ะ
ครับ
เอากลับไปเลยนะครับแล้วก็จะไปแพ็คส่งให้ลูกค้าต่างหาก
ไม่ไม่ส่งให้แอดมินให้เลยที่อยู่มีไหมครับ
แต่เขาจะยืนว่าวค่ะ
ไม่ต้องต้องเอาต้องเอาไปเอาใส่พร้อมกับเบาะไง
อ๋อพร้อมกับ
อ๋อ
อ่า
ก็ฝากก็ได้เนี่ยฝากให้แอดมิน
บอก
ก็
ทำด้วย
ไม่ได้อันนี้อันนี้เอามาต่างหากไม่เอา
ลุงบอกอยู่กรุงเทพ
ก็ผมผมมีผมว่าจะซื้อสองชุดเอาไปรักษาฝ้าผมนะครับ
อันนี้มาให้เป็น
<laughs>
หายไหมฮะลุงพล
ลองลองดูค่ะลองดูลองดูค่ะ
อันนี้อันนี้ออกแดดไหมเนี่ย อันนี้เป็นที่ไปโดนแดดมาไหมครับ
มันเป็นฝ้ามันฝังลึก
ขับรถ
อ๋อ
มานานแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
คือถ้าถ้าตามหลัก
ตั้งแต่สมัยรอๆครับ
ถ้าตามหลักความจริงนะครับการเป็นฝ้าลึก
อ่ะ
ต้อง
รอนานใช่ไหม
ใช้เวลา
ต้องใช้เลเซอร์ยิงครับถึงจะหายถ้าเป็นฝ้าลึกนะครับฝ้าตื้นนะมันใช้ครีมได้
ครับ
ไม่อันนี้อันนี้มันตามหลักอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าเป็นการโฆษณานะ
ครับ ครับ ครับ
การเป็นฝ้าลึกมันจะมันจะรักษาด้วย
มันจะจางไปไหมคิดว่า
ก็ลองลองดูค่ะลองดูลองดูลองลองดู
เนาะลองดูเนาะ
ลองลองดู
ใช่
ไม่ผมจะไปใช้แล้วก็เผื่อดีป๊อปผมแอบจะแอบขายด้วย
ข้างๆก็ได้ใช่ไหมโอ้โหได้นะแนะนำคนข้างๆก็ได้
ต้องต้องใช้ระยะเวลาค่ะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนด้วย
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันมีผิวมันผิวแห้งผิวธรรมดา
อืม
อ่า
นะผิวผสม
ของเราใช้ได้ทั้งสองผิวเลยนะ
สี่อย่าง
แต่ถ้าฝ้าผิวเรียบนี่ต้องช่างตั้ม
ของเราใช้ทั้งสอง
ของเราใช้ได้
นะ
<laughs>
ใช้ได้ทุกสภาพผิวเพราะว่า ครีม ที พี Skin จะเป็น น้ำกับน้ำมัน
อืม
ทีนี้มันสามารถซึมเข้าไปใน
เนื้อมันซึม
ชั้นผิวได้ได้
ใช่ครับ
ง่าย
เร็วขึ้นครับ
เห็นที่ทนายสมเกียรติทำแล้วแป๊บเดียวเอ้าหายไปละโอ้โหสุดยอดอ่ะ
ครับ
เห็นแล้ว
วันนี้วันนี้ดาบดาบมาวันนี้อ่า อะไรนะเขาเรียกว่า
ว่าพาฝนมา
กี่ sub นะกี่ sub นะ
ผมเหรอห้าหมื่น
ใช่
ผมได้สี่หมื่นหกแล้ว
สี่หมื่นหกแล้ว
อ่า
อ๋ออยากจะอยากจะให้ถึงห้าหมื่นใช่ไหมครับ
ก็ไปเรื่อยๆ
ครับผม
อ่ะ
โอ้ย
เอฟ ซี ที่อยู่ใน
<laughs> ถึงก็ดีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเออ
กด sub กด subscribe ให้ดาบมาไกลถึงห้าหมื่นเลยครับวันนี้
ถึงห้าหมื่นได้รำวันนี้เลยนะเนี่ย
ว่าช่องพี่หลวงเนี่ยช่องพี่หลวงมันจะเป็นประเภทเดี๋ยวงอนกัน
ใช่ไหม เดี๋ยวกันอ๋อ
เดี๋ยวเลิก สักพักดีกันมากดใหม่งอนงอนเลิก <laughs> แบบไปเรื่อย
อย่าว่าอย่าว่าช่องไม่เหลือค่ะเหมือนกันทุกช่องค่ะ
เออ <laughs> กดแล้วกดพี่หลวงแล้วไม่คุยด้วยงอนเลิกนะว่างั้นอีกสองวันมาแล้วกดให้แล้วว่างั้น
ครับ
<laughs> จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็
นี่ค่ะ
นะความตั้งใจตาม เอฟ ซี สนับสนุนเรามาก็ เอฟ ซี
ครับ
ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี พวกเราทั้งหมดนี่แหละ ก็สั่งเรามาดำเนินการนู่นนี่นั่นก็ครบถ้วนนะครับ นะทีนี้ก็ ก็ผมก็ เนี่ยก็ตกลงปรงใจว่าผลักดันช่องอิสระอารมณ์ศิลป์กับคุณทนายแคทมาตั้งนานแล้วไม่คืบหน้ามาหลังอะโวคาโดครับ
อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้มี
อะโวคาโด
อะโวคาโด
อะโวคาโดครับ
อะโวคาโดดู
ครับ
เอาเอา
มะม่วง
อันนี้มีช่องมาใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่าช่องไหน
เนี่ย
อันนี้อันนี้ป้าอ้วนป้าอ้วนอ้วน Channel
นะคะ อ๋อ
ป้าอ้วน Channel ฝากช่องได้เลยครับ
อ้วน Channel ฝากช่องได้เลยค่ะช่องนี้
อ้วน Channel
ไม่ใหม่หรอกป้าแกก็อยู่มาตั้งนานแล้วแต่แกไม่พูดไม่จาอะไรกับใคร
เว้นวรรคไหมครับ
ฝากช่องป้าอ้วน Channel นะคะแล้วก็
อ้วน Channel อ้วนไม่ต้องเว้นวรรคอ้วน Channel
ช่องอะไรครับช่องแรก
อ่าทนายแคท Cat Lawyer ค่ะ
อันนี้ทนายแคทเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย
อ่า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  เอาเอาเปิดแมสได้เปิดแมสได้อ่ะคนทุกคนใส่อยู่แล้วอ่ะ
มาแล้วนะ
เออเลอะนะคะเนี่ย
อ่ะอ่ะเปิดแมสคนเดียวได้อ่ะอ่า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 นี่นี่นะตัวจริง
ป้าดูอยู่ไงป้ารู้
ตัวจริง อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาปิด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 
ลงไหนแค่ในเมนนั่นเลย
เออ ของของ
อันนี้ป้าอ้วน
น่ะป้าอ้วน
ป้าอ้วน Channel ไม่เว้นวรรคนะครับนะ
อ้วน Channel
ไม่เว้นวรรค
ครับกดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องบอกครับช่องเล็กครับ
อันนี้อิสระครับ
ช่อง
อิสระ
แล้วก็เว้นวรรคอารมณ์ศิลป์ครับผม
อิสระ อ๋ออิสระเว้นวรรคอารมณ์ศิลป์นะครับ
ครับผม
อ่า
ศิลปะใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค
ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ
ครับ
ครับขากลับช่วยเปลี่ยน พวงมาลัยไปไปข้าง
เป็น ได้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  เขาบอกว่าถ้าถ้าไม่ผ่าน
นี่ค่ะทุกคน
สี่พัน ชั่วโมง
เออ
จะให้ผมกลับบขส
อันนี้นี่ยังยังไม่ผ่านใช่
ไม่ถ้า
ยังไม่
ไหม
เออน่าจะผ่านแล้วล่ะครับเพราะว่ามันเหลืออยู่นิดนึง
ผ่าน
อ๋อ
ประมาณไม่กี่ร้อยครับผมอ่า
แต่ว่าก็ดีนะมามามาถึงเมื่อวานบวกเพิ่มไปตั้งพันสองพันนะ
ครับ
ครับผมก็
อืม
เออ
บังคับพี่หลวงว่าถ้าเพราะว่าผมมีทุนมาอยู่ประมาณพันแปดบอกว่าเหลืออีกประมาณสองพันสองถ้าพี่หลวงทำไม่ได้พี่หลวงโบกสิบล้อกลับนะ
ถ้าอยู่บ้านผมอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เป็นแสน
บอกแล้ว
sub แล้ว เพราะว่า เอฟ ซี ที่อยู่แต่ละช่องใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมานี่หมดเลย
นี่กี่คนนะคะ ยี่สิบหกใช่ไหมคะอ๋อ
เขาจะ unsub ทางนู้นหมด
ยี่สิบหก
พรุ่งนี้ทำบุญเลยนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมารำถวายนี่ป่ะ
อ่าฮะ
เพราะพี่หลวงผ่านสองหมื่นซับแล้วเนาะก็เลยจะมารำถวายท่าน
บอกตัวแรกก่อน
อ่า
แล้วก็
พรุ่งนี้งานฤาษีใช่
ใช่แซ่บ
อ่ะลุงพลลุงพลลุงพลอ่ากฐินเก้ากองที่ลุงพลตั้งใจไว้ผมกับ เอฟ ซี เนี่ยรับเป็นเจ้าภาพด้วยกองละหนึ่งพันนะครับ
ครับ
แล้วก็ทราบว่าจะประเดิมกองแรกที่วัดดานใช่ไหมผมเข้าใจถูก
ก็
อันนี้แยกค่ะ
ไหม
อันนี้ระบุวันที่คือ ยี่สิบสาม ตุลา
ยี่สิบสามตุลา
เราจะนำต้นกันไปต้นหนึ่งที่วัดดานพระอินทร์
วัดดานพระอินทร์ก็คือหนึ่งในเก้านี่แหละ
วัน ครับ วันที่ยี่สิบห้า
อ่าหนึ่งในเก้า
ก็จะเป็นวัดพระอาจารย์แจ๋ว
อ๋อ
ทำพระพาป่อง
งั้นงั้นก็เดี๋ยวถ้าถ้าไม่ติดขัดอะไรยี่สิบสามตุลา
อีกเจ็ดต้นนะก็ เจ็ดต้นนี้ก็จะมีของ
มา
ผู้ใหญ่นิ่มโทรมาเมื่อวานอยากให้ไปบ้านคุณบุญต้นหนึ่งก็เป็นสามก็เลยอีกหก
โอ้ ผมก็ตอนแรกผมนึกว่าวันเดียวเก้าเก้าต้นเลยก็คือกระจายกระจายเนาะ
โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหว กฐินวิ่งไม่เอาครับกฐินวิ่งไม่เอา
ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามตุลาอ่าผมจะมามาพบไปหาอาจารย์เลยเนาะอาจารย์ด้วยก็เดี๋ยวไปร่วมกันที่นั่น
ครับ ได้ครับ ครับ
แล้วก็ที่เหลืออีกแปดผมไม่ไม่บางทีมันมาไม่ได้ก็ฝากลุงพลจัดการ
ได้ครับ
นะครับตามนั้นจะมาด้วยก็มานะถ้ามาได้ก็มาวันที่ยี่สิบสามนะ
ตั้งใจแล้วครับ
ตั้งใจอ่ะ
โอเค
ครับผม
นะครับตามนั้นอืม
เอา
อ่ะนะคงจะรบกวนเวลาลุงกับป้าเดี๋ยวต้องทำธุรกิจเดี๋ยวจะพัก
ครับผม
ก็นั่ง
ผ่อนมีคงมีแขก
นั่งคุยก่อนก็ได้ครับ นั่ง เฮฮาก่อน
ไม่เชิญนั่งเลยไม่เชิญนั่
เพราะว่า
<laughs> ไม่เย็นนะ
งเลย
อ๋อ
เรายืนเลย
อ๋อออเดอร์นี้
เพราะว่าผมอายกล้องครับกล้องเยอะ
ได้เลยหรือว่ารอก่อน
กล้องเยอะ
อาย
ทุกคนอายเนี่ยผมเนี่ยก็ไม่
เพิ่งอายว่ะลุง
ผมไม่ต้องม้วนไหมอ่ะ
มันเยอะมานานเดี๋ยวได้กล้องนะเพิ่งอายวะ
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่หลวงมาไกลนะครับ แล้วก็ทนายแคท แล้วก็ป้าอ้วน Channel แล้วก็
อิสระครับ
อิสระอารมณ์ศิลป์นะครับเป็นวรรคนะครับ
ครับผม
ก็เป็น YouTube นะครับที่ เรียกได้ว่าเป็น สายสร้างสรรค์เนาะป้าแตนนะครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ แล้วก็ YouTube ที่อยู่บ้านลุงพลเองก็ มันมีนะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับก็
ครับผม
ธรรมดาครับธรรมดา
คุยกันธรรมดา เพราะว่าการอยู่ กับคนหมู่มากนะครับ ปัญหาย่อมมีเสมอนะครับ แต่ปัญหาก็ต้องตกลงกันถึงจะอยู่กันได้
ถูกต้องครับ
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทนายแคทขอบัคุณพี่หลวงมาไกลนะครับป้าอ้วน
คร บครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
แล้วก็ อิสระอารมณ์ศิลป์นะครับ <coughs> ที่มาเยี่ยมลุงพลวันนี้
อ่ามน มนโอมโฮมซับเฮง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 รวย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 นะครับขอให้สำเร็จโลกอาราบรื่นด้วยประการทั้งปวงครับเอาใจช่วยเสมอนะครับเดี๋ยว
อันนี้เพิ่งอายุสิบแปดใช่ไหมครับทนายแคท
สิบสองกล่องนะครับ
ยังยังไม่โตใช่ไหมครับ
สามสิบสี่แล้วค่ะ
โอ้นึกว่าต้องโตอีก
สามสิบสี่แล้วค่ะตัวเล็กมากสามสิบสี่
โอเคค่ะ
โอเคนะโอเคนะ
ใคร
ขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกช่อง
ใคร ใครไม่จองตัวทนายแคทไว้แล้วครับใครมีใครมีคดีบ้างคดีใหม่ แบ่งแบ่งหน่อยแบ่งแบ่งหน่อยอย่ามาหาแต่ผม เอาแบ่งแบ่งช่วยโอนไปหน่อยเอ็มยูไนเอาสักคดีไหม
ใคร
ไม่เลือกแล้วไม่บอก
กัปตันน้ำซิ่งเอาสักคดีไหมครับเนี่ยทนายแชทมาเองเนี่ยพี่แอนเอาไหมพี่แอน เอาสักคดีไหมครับ พี่ต่อไหมพี่ต่อ
ไม่เอาครับไม่เอา
พี่อนุวัฒน์เอาไหมครับ
เอาเอา
เอาสักคดีไหมครับ
เอาแต่ทนายครับ
เอาไป
ทนายไม่เอาคนเอ้ยไม่เอาคดี
ใครอีกอ่ะใครอีกใครอีก
อ่าใช่
เออช่องใหญ่ดี
ไปวัดคุณหลวงก่อนแล้วก็ไป
ก้มหน้าก้มตา
เอ๊ะได้ข่าวว่าจะมีแล้วไม่ใช่เหรอ อย่าแซวใช่ไหม น้องเอบอกอย่าแซวนะ
เออ
นี่ก็เป็นคนอ่อนไหว โอเคครับ
โอเคครับลุงลุง
ขอบคุณนะครับอ่าก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับนี่นะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โอ้โหเต็มเลยนะ
ไม่ได้เข้าใน
ครับอ่าแค่นี้คลิปนี้ก็กด เอ่อจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ